บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิระวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิระวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิโลจะ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอรหะอันตรหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคเหตวาอินทิยะอินทิยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมะลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทธาวิปปัสสนมนาวิลา ภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสสนัง อัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอทัสสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ กิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภุมมา กปิลวัฏฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสฬสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชาทัตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติกุมภัณฑานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสตา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาสนุชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมปรูสุริยวัจสา เอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมภรัสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปทวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ทาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมูจีสห สตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุภัทมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสสาทากายานะ นานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูลจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุระคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสาโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิกขาริวะ อริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มนุสสามนุสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เคมิจาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะสพรัมมโรกานังมหาพรัมมาภิติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยอยัสสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันหัตถปันทัตถราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจินทโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตลมาหัจจะสรังกตวานเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ